มันรู้
แล้วจำที่พูดกับพวกผมได้ไหมครับ
รู้อยู่แล้ว
จำที่พูดว่า
เรื่องที่ช็อปเคยพูดว่าจะตีพวกคุณที่นี่ครับ
เขาจบกับผมที่โน่นแล้วครับ
ใช่ใช่ครับแต่หมายถึงว่าเขาก็พูดถึงดูไบด้วยใช่ไหม
แจ้งไปแล้วพี่ให้เขาไปแล้วครับ
ผมไม่ได้เป็นคนพูดครับ
หลายเรื่องละหลายรอบละ
อยากฟังนี่เวลา
ตั้งแต่เรื่องบูลลี่เฮียโทนี่ละ
คาใจนายก็เอาเลยเพื่อน
มันไม่ได้คาใจแต่กูไม่ชอบมันคือการเอาเราไปพูดไงมันเอาเราไปอ้างไงมึงเข้าใจปะ เวลามีปัญหากูยังไม่เคยเรียกอ้างใครเลยเฮียเคลียร์ด้วยตัวเองหมด ไม่เอาเราไปพูดเอาไปอ้างทำไมอ่ะมันเราเป็นแบ็คเขาเหรอไม่ใช่
หนึ่งโดม
เขาจะติดพี่ด้วยไม่ใช่ไง
ใช่กระเป๋าเบอร์อะไรคะ
ตอนผมไปเมืองอื่นใช่ไหม
กันนะเดี๋ยวดึงให้ก็ได้
ไอคนที่ชื่อสำรานใช่ไหมมาแทงพวกผมตอนผมอยู่เมืองอื่น เขาอยู่เนี่ยเสียไม่ได้นี่แหละ แล้วเขาอ้าวมาเปิดพวกผมอย่างนี้ ที่นู่นก็ระวังตัวด้วยเหมือนกันนะเขาบอกว่าไม่ได้ดิ
จานโจมันใช้หนึ่ง
ถ้าตีเขาก็ต้องโดนดูไว้ตี
เดี๋ยว
เขาบอกมาอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
เขาจะใช้ตู้
สำรานพูดเหรอ
ใช้ตู้สามวัดคอย
ต้มมึงมานี่ดิ
ไอ้หัว
มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
มีเรื่อง
เฮ้ยเจ๊งนากาน่าช่วยมากเลยอ่ะขาว
มาเนี่ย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 
อย่าเพิ่งพาลูด อย่าเพิ่งพาลูดเอาพี่อย่าเพิ่งพาลูด
ไม่อยากรู้ไงว่าบังรู้เปล่าเรื่องเนี้ย บังไอ้ตุ้มมีเรื่องคุยด้วยครับบังไอ้ตุ้มมีเรื่องคุยด้วยมาเนี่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 ย
เขาจะตีกันจะอุ้ย
เขาจะมาเช็คบัตรเหรอครับ
ไอ้ตุ้มละไอ้ตุ้มมานี่ดิ เดี๋ยว บังรู้เรื่องที่เราไอ้ใครบอกนะว่าเราจะไปออกตัวให้เสียไม่ได้อะ ไม่รู้ว่าตู้เล่าให้ฟังเนี่ย
ตอนนั้นผมไป on tour ไงช่วงที่เมืองปิด3 วันอ่ะผมไป on tour มาผมไป ไป family แล้วก็ไปซัมเดย์ แล้วไอ้คนที่ชื่อสำรานอ่ะเขาไปแทงพี่ช็อปกับพวกพี่เห็ดอะไรพวกเนี้ยตอนไปซัมเดย์ พี่พวกพี่ช็อปกับพี่เห็ดแล้วก็ ประมาณว่าแบบเนี่ยมาเปิดเขาที่นี่แล้วถ้าวัดเปิดอย่างนี้ก็ตามมาเก็บได้เลยดิเพราะเขาชื่อสำรานเหมือนกันไง ก็คือคนเดียวกันเขาบอกว่าไม่ได้ดิเล่นแบบว่าไม่ได้ถ้าเปิดเขาที่นี่ไอ้ ก็ระวังดูไว้นะอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเขาบอกเล่นแค่คิดที่นู่นก็พอ
ทำไมถึงมือเราวะ
ไม่รู้อ่ะ ถ้าไอเฉินมันคุยแค่ว่าตอนนั้นนี่ ตอนแค่ว่าถ้าจะมาที่เนี่ย คือถ้ามาหาเรื่องมันอ่ะ มาหาเรื่องมันอ่ะจะออกตัวให้แต่ถ้ามันไปหาตีเองอ่ะไม่อยู่
แต่ไม่มีอะไรหรอกครับมั้งครับพี่แค่นี้เขาว่าน่าสุนพอตัวละ
ไม่รอดหรอก
แล้วผมแค่งงว่าทำไมเขาถึงชื่อเราไปอ้างอะ
กูไม่รู้
เข้าใจผิด
ดูไหนตู้
ก็เลยเอาไปอ้าง
ตู้สำราญ
พอพูดแบบนั้น
ไหนคนไหน
ก็เลยอ้างได้
คนไหน
หัวส้มหัวส้ม
หมวกส้มอ่ะ
ไอ้สำราญไง
มันจะหัวส้มกับหมวกเขียวสีเหลืองมั้งที่มีปัญหาพวกผม
ที่มันบอกว่า
น้าแป๊ะ
เอาสเต็ปซิลไหมน้องอ่ะไอ้สัตว์
เอาคนนี้เหรอ
กูอะเอ้ยเด็กเฮียเนี่ย
เรียกมาฟังดิพูดดิ
สำรานมาเนี่ยดิ
ไอ้กูฉุนเร็วนะ
คนไหนที่สำรานนะครับไม่ได้หน่อยไม่ได้หน่อยขอคุยด้วยหน่อย
ผมเหรอ
ที่ใช่
สเต็ปซิลอ่ะ
ที่เฉิดไม่มันพูดกับโทนี่ไม่ได้พูดกับกู
คนเนี้ยคนนี้พี่ใช่ป่ะสวยใช่ป่ะ
เล่นผมได้จัด
ฮะผมเหรอ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ใช่ป่ะคนเดียวไอ้ตู้
ไม่รู้ว่าต้องถามพวกไอ้บาร์ผมไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะแต่ผมรู้เรื่องเนี่ยถามพวกไอ้บาร์เลย
ต้องถามพี่เอตู้
ไม่
ถามพี่เห็นไหมพี่บัง
อันนี้เรื่องอะไรครับเนี่ย
อะไรอะเรื่องอะไรเรื่องที่มึงอะไรเมืองไหนอะอะไร
ไอ้ตอนไปซัมเดย์ที่ไอ้คนในแก๊งผมเล่าให้ฟังนะเหมือนว่าคุณมาเปิดคนในแก๊งผมก็พวก ไอชินพี่เห็ดพี่ช็อปถูกไหม แล้วคุณก็บอกว่าถ้าพวกผมบอกว่าเอ้าถ้าเมืองเปิดอย่างเงี้ยผมก็ตามมาเก็บพวกคุณได้ต่อดิเพราะมันแบบว่าชื่อเดียวกันเสียงเดียวกันอะไรทุกอย่างมันเดียวกันหมดอะ แล้วคุณก็บอกว่าอะไรสักอย่างถ้าคุณมาเก็บคุณก็ต้องตีกับดูไว้สักอย่างถูกปะ
ไม่ผมไม่ได้เป็นคนพูดนะครับเนี่ย
บาร์สืบใครพูดวะเขาพูดไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้พูด
แล้วใครพูดกับพี่ช็อปอะ
ไอ้ที่ว่าไปตีกับดูไว้อะไม่ใช่ผมนะผมไม่ได้พูดเลย
มันก็นานมาแล้วตู้วันนั้นก็ฟังไม่รู้เรื่องว่ะไอ้เหี้ย
ต้องเรียกพี่เห็นมาพี่บังผมไม่ค่อยไอ้นี่เหมือนกันแต่น่าเขาน่าพูดประมาณนี้เพราะผมไปถึงเขาบอกผมประมาณเนี้ย
เรียกเลย
ทำไมถึงมีเราไปอยู่ในนั้นวะผมงงวะ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เห็นมาพี่เห็นเป็นคนรู้เรื่อง
ไอ้คนแล้วนี่เราไม่ใช่คนที่ล้อเลียนเสียงโทนี่ปะ
อะไรนะครับ
เราใช่คนที่ล้อเลียนเสียงโทนี่ปะ
ใช่ครับวันนั้นผม
ที่
ขอโทษเขาไปแล้วครับ
เอาสเต็ปซิลไหม
อันนั้นผมไม่รู้จริงๆครับผมขอโทษพี่เขาไปแล้วครับ
ฮัลโหล มาสภาอะไรดีไอ้ดูไว้เขาจะถามเรื่องไอ้ตอนที่พี่ไปมีเรื่องที่ซัมเดย์แล้วพี่เล่าให้พวกผมฟังอะว่าใครเป็นคนพูดว่าแบบว่าดูไว้ถ้าสมมติเราจะตีเสียไม่ได้ดูไว้จะตีเราอะไรประมาณเนี้ย เออรีบมาหน่อยสภา
แต่ผมไม่เคยพูดคำนี้เลยนะครับ
อ้าวเท่ากับตู้โกหกกันดิใช่ปะ
พี่ผมไม่เคยโกหกพี่ผมโกหกไม่เคยโกหกพวกพี่อยู่แล้วพี่ก็รู้อยู่
ไม่พี่ก็ถามเขาไง
เอ้า
ไม่ถ้าเกิดเขาพูดอย่างนี้ก็คือมึงโกหกถูกไหม
แต่ผมไม่เคยพูดคำนั้นจริง
มันก็ต้องมีสักคนที่พูดอ่ะ
ๆอันนี้ผมไม่รู้ครับแต่ไม่เคยออกจากปากผมอะผมไม่เคยอ้างชื่อดูไว้เลยสักครั้งหนึ่ง
พี่ตู้ครับพี่ตู้เชิญตรงนี้ครับพี่ตู้ มึงไม่ไปสครับไอ้บิลลี่
ทำไม
ค้างเงินแก๊งอยู่100,000พี่
โอ้โห
ส่งแล้วเนี่ย
โอ้ยจะบอกบิลลี่อ่ะมันจัดการให้มึงได้อยู่แล้ว
พี่มีให้ผมยืมไหมล่ะ เดี๋ยวผมคืนเดี๋ยวผมคืน
กูจะซื้อเหล็กอยู่100,000เลยไอ้สัตว์
มึงอยากดูเงินในบัญชีกูไหม
พี่เหลือเท่าไหร่
91,000
เออผมขอได้ปะ
ไม่แต่กูส่งเงินแก๊งอาทิตย์นึง
อาทิตย์
ที่เขาที่บอกไอ้สเตฟซิลอ่ะ
ใช่ไอ้สำราญเนี่ยแหละ
ผมครับผมพูดผมขอโทษพี่โทนี่ไปแล้วครับ ผมไม่รู้จริงๆว่าวันนั้นอ่ะ
แต่อย่างที่โทนี่บอกว่าถ้าเกิดเฉินไม่ห้ามอ่ะเขาใส่มึงตรงนั้นแล้ว
ผมไม่รู้ผมนึกว่าวันนั้นเขาไม่สบายผมขอโทษเขาไปแล้วพี่
พี่บิลลี่ถ้าสมมติเขาบอกว่าพี่อยากได้โลชั่นไหมเผื่อจะผิวขาวขึ้นอ่ะพี่
เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ
เฉยๆอ่ะ
เหี้ย ไร้สาระจัดอ่ะพี่ว่าปะ
แล้วพี่
เพราะชีวิตจริงกูไม่ได้ดำขนาดในเกมไงไอ้สัตว์ อีเหี้ย อีเหี้ย
ตรงไปป้า
แต่บูลลี่เสียงมันคือบูลลี่ OC
กูอยากดูนะ กูอยากดูว่าตอนเนี้ย40กับ20
นากาแดกเรื่องของ
20อาวุธพร้อมของพร้อมกับ
นากาแดกเรื่องของเชื่อกูดิ
แต่ถ้าเกิดมันสลบหมดมันก็เอาตัวแบบหมัดเปล่าไปอุ้มได้ไง ต้องรอดูดูแผนมันเล่น
แล้วรอพี่เห็ดนะ
คุณตู้ครับผมขอคุยด้วยหน่อย
ทำไมกูเห็นผู้หญิงส่วนใหญ่เสียงผู้ชายหมดเลยวะ
ช่วงนี้เขานิยมไงเทรนนิยมไง
แต่เฮียดำละ
คนในแก๊งผมไปทำ3คน
มา ตอนนั้นแม่งมาแกล้ง ลุงแม็ก
เขาพูดนะพี่เชื่อนะ
ผมเหรอครับ
ปลอมตัวผู้หญิงมาแล้วเอาตูดมาถู
ครับ
จริงๆเฮียจริง
ไอเห็นมาแล้ว
บุญสำราญ
ลุงแม็กวิ่งหนีอ่ะ
เนี่ยไอเหตุวันนั้นใครพูดใส่มึงอ่ะใครพูด
บิลลี่เขาบอกว่าผมเหมือนพี่ผมเหมือนพี่ตรงไหนวะ
สีผมมึงครับทรงผมไม่ให้สัตว์
คนละทรงเลย
เหตุ
ว่า
ใครพูดกับมึงวันนั้นอ่ะที่พูดว่าถ้าเกิดจะมา มีปัญหาเขาที่นี่ก็คือต้องผ่านดูไว้ไปก่อนอ่ะ
น่าจะคนชื่อสายฟ้านะ
เออแล้วคนที่ชื่อโปเตโต้7อ่ะเฮ้ยเปลี่ยนชื่อด้วยนะ stream อ่ะ
เฮ้ยเอาขอโทษเราไม่เดี๋ยวเอา
ไม่
อะไรอ่ะโปเตโต้7อะไรอ่ะ
รีรอบหน้าก็ได้
อะไรอ่ะ
ไม่ก็ไปแข่งไงตอนแข่งไงน้องไอ้นี่
ถ้าสายฟ้าพูดก็ไปเรียกสายฟ้ามา
เฮ้ยเป็นทอเรียกสายฟ้าได้ด้วย
ซุดเป็นซุดเป็นซุด
หยอกหยอกหยอก
ไอเวลแล้วทำไมเสียงมึงเป็นอย่างนี้
ฮะ
น่าจะยังไม่มาครับ
เสียงมึงเป็นอย่างนี้
อยู่อีกบ้านหนึ่ง บ้านหนึ่งผมมาทำฟัน
แต่ตุ๊ดอยู่
มันก็ไม่ น่าจะต้องมีเคลียร์ปัญหาหนักแน่แหละ เคลียร์ไม่ได้
หมายถึงผมเหรอครับ
ทั้งแก๊งนะครับน่าจะต้องเคลียร์นากาซากิดิ
ใช่ต้องเคลียร์กับนากาครับ
ครับผมรอเจอไอ้สายฟ้านะครับ
โอเคครับ พี่
นี่ไงสายฟ้านี่ไง
อ๋อผมลงไหลครับ
ไฟดับไอสัตว์
อ๋อโทษที อ๋อพี่ครับเสียงผมมันฟังไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับพี่
เสียงเป็นไร
อะไรนะครับ
อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมครับ
จบคืออะไรครับจบ
ไม่มันแตกหรือว่ามัน
อ๋อใช่ครับจบ
เสียงมันบูทอะเสียงเหมือนมันบูทแบบ
อ๋อมันปรับก่อน
ไปก่อนนะพี่
ไอ้ตู้
สรุปว่ากูโกหกเหรอวะ
ไม่
มันจะมีอยู่3คน
ใครบ้างอ่ะพี่
สำราญชื่อไม่มีสำราญมีสายฟ้ามีแปะที่ล้อหลอกกูอะบอกพูดถึงดูไว้ที่นู่น ถ้าจะตีก็ผ่านดูไว้ไปก่อน
เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ดีมาเพื่อน
ไอ้เหี้ยที่แรกตอน
เดี๋ยวผ่านไม่เดี๋ยวผ่านดูให้ดูเนี่ยผ่านละเป็นไง
ไอ้ตู้
พูดดิ
ครับ
นี่ไง
ได้จำผมได้ไหมครับ
ผ่านไหมไม่จะผ่านไหม
คุณชื่ออะไรครับ
เห็ด NTR ครับที่เจอที่นู่นครับ
อ๋อชื่อเห็ดจำได้ครับ
แล้วจำที่พูดกับพวกผมได้ไหมครับ
รู้อยู่แล้ว
จำที่พูดว่า
เรื่องที่ช็อปเคยพูดว่าจะตีพวกคุณที่นี่ครับ
เขาจบกับผมที่โน่นแล้วครับ
ใช่ครับแต่หมายถึงว่าคุณก็พูดถึงดูไบด้วยใช่ไหม
แจ้งไปแล้วพี่ให้เขาไปแล้วครับ
ผมไม่ได้เป็นคนพูดครับ
พวกคุณก็ล้อหลอกกันอยู่ที่นู่นไม่ใช่เหรอครับ
พี่เบลผมก็คุย
ไม่เมื่อกี้พี่เขาถามว่าผมได้เป็นคนพูดไหม
แต่หมายถึงว่าพวกคุณก็ล้อหลอกกันด้วยกันไม่ใช่เหรอครับสามคน ถูกไหม
มีแค่ผมกับเพื่อนนะที่หมวกเหลืองอะ
นะครับแล้วก็มีสายฟ้าด้วยปะวันนั้นที่คุยกันที่ล้อหลอกพวกผม
ใช่แกงอื่น
แล้วก็พูดถึงดูไว้
ใช่ครับ
เขาพูดถึงโลนามสกุลสีผมใช่ไหมคุณพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเลยอ่ะ
อันนี้ผมเป็นคนพูดแต่ถ้าเรื่องว่าเกี่ยวกับดูไว้เนี่ยผมไม่เคยพูดนะครับ ผมไม่เคยชื่อเอ่ยชื่อดูไว้เลยครับ
แล้วคนไหนพูดนะพี่ พี่เบสพูดเมื่อกี้
ให้หน่อยได้ป่ะครับ
ไม่สายฟ้าถ้าผมไม่ได้พูดอ่ะ
เพื่อนอีกคนหนึ่งเขาอยู่ไม่ใช่เหรอถามนี่
นะหมวกเหลืองผมกับเพื่อนไม่เคยเอ่ยชื่อดูไว้เลยสักครั้งครับ
ไหนเราเรียกขึ้นมาหน่อยครับ
มันก็ต้องมีอารมณ์
สำราญ
แปะ แปะ
อ่ะนะนู่นลุงของเราเรียก
แปะมานี่หน่อย มานี่หน่อยเขาเรียกเนี่ย อืม
ใช่ครับ
ถามดูครับ แต่ผมไม่เคยเอ่ยชื่อดูไว้สักครั้งนะที่เอสดีอะ
ใช่ครับรู้ครับเพราะคุณสองคนไม่ได้พูดก็ล้อหลอกด้วยกันไม่ใช่เหรอครับกับสายฟ้า จำไม่ได้แล้วครับคืนนั้น ว่าพอบินข้ามมาก็เลยจำอะไรไม่ได้เลย
อะไรครับผมไม่เข้าใจอ่ะอธิบายใหม่ตั้งแต่แรกนะ
เล่าเลยครับ
คืออะไรอะสำราญ
ไม่เขาบอกว่า ช็อปเปอร์จะมาเล่นเราที่นี่ แล้ว อารมณ์แบบว่าเราอะไปบอกทางช็อปเปอร์กับคุณเห็ดอะว่า ถ้าเกิดเขาตีเราเขา
ผมไม่ได้พูดนะผมกล้าพูดเต็มปากเลยครับ
ไม่ฟังให้จบก่อน ฟังให้จบก่อน
อ่า
ถ้าเกิดเขาตีเราเขาก็โดนดูไว้ตี
ผมไม่ได้พูดนะ
ซึ่ง ซึ่งไม่เคยออกจากปากกูเลยสักคำ
ใช่
ผมบอกว่าพวกคุณบอกว่าคุณสองคนไม่ได้พูดคุณสองคนก็ล้อหลอกไม่ใช่เหรอครับแต่สายฟ้าเป็นคนพูดถูกไหมได้ฟังที่ผมพูดหรือเปล่าเมื่อกี้
เอา
ไม่แต่ผมคุยกับชอปเปอร์นะครับ
เอา ใช่ผมไม่ได้
ใช่ครับ
เอ่ยถึงคนอื่นเลยนะผมมีแค่ช็อปเปอร์นะกับผม
อ้าวก็ผมไม่ได้บอกว่าคุณสองคนคนพูดคุณสองคนก็ล้อหลอกถูกไหมแต่สายฟ้าเป็นคนพูดถึงดูไว้ถูกไหมครับ
คือที่เขาจะสื่อคือคุณอยู่ด้วยกันถูกไหม
อ่าแค่นั้นเอง
แต่เมื่อกี้คุณสำราญนะไม่ได้พูดถึงไม่ได้พูดถึง
ผมไม่ได้พูดว่าผมไม่ได้บอกคุณอ่ะเป็นคนพูด
คุณพูดแค่ว่าคุณไม่ได้พูดแต่ว่าคุณไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนพูดนี่เห็นเขาก็เลยบอ
อ่า
อ๋อ
กว่าพวกคุณอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
อ่าแต่สายฟ้าเป็นคนพูด
หมายหมายหมายถึงที่นนท์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าที่นนท์พวกเราอยู่คนละแก๊งอะสายฟ้า
โทรให้หน่อยดิ
ก็นั่นแหละครับ
เดี๋ยวเคลียร์ให้แป๊บนึงนะ
เขาก็มาช่วยพวกคุณพูดไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะ10 ดาวครับน้องเจ๋งตัวแสบแหม่มครับ
เข้าไป ไปหาเขาเลย
เพราะถ้าอยู่คนละแก๊งก็ไม่น่ามายุ่งหรือเปล่าตอนที่เรามีปัญหาที่นู่น ถูกไหมครับ แต่พอช็อปบอกว่าจะตีพวกคุณที่นี่เขาก็มาบอกว่าเขามี protect ดูไว้อยู่ถูกไหมครับทำอะไรเขาไม่ได้ อันนี้ผมพูดถูกไหมครับ
ไม่เชิงว่าทำไม่ได้ครับเขาบอกว่าเขา
ใช่
สายฟ้าน่าจะเข้าใจแบบว่า ทางเสียไม่ได้อาจจะมีโปรเทคกับ สภากับดูไว้อยู่ประมาณนี้มั้งครับน่าจะเข้าใจแบบนั้น น่าจะไม่มีเจตนาอย่างอื่นนะครับ
ทำไมพวกผมต้องไป protect พวกคุณด้วยครับเนี่ย
อันนี้ผมไม่ทราบครับ
เอาละเดี๋ยวเพื่อนเขาบอกเขาไม่ได้พูดว่ะ
แต่เรื่องมันจบแล้วใช่ไหมครับคุณสำราญ
อะไรนะครับ
แบบว่าเรื่องมันจบแล้วถูกปะ
จบแล้วที่นู่นจบแล้วเนี่ย
จบแล้วครับที่นนท์กับช็อปเปอร์ครับ
ไม่มีอะไรหรอกมั้งพี่
ไม่มีก็พูดในนี่ไงบางมันอยากรู้ไง
อ๋อ
แต่
โชคดีครับเดี๋ยวรอสายฟ้ามาแล้วกัน
ครับผม
ครับผม
มีฝนตกไหมครับ
ป่ะ
อะไรนะครับ
ขอให้สนุกกับนากาซากิ
มีฝนตกไหม
ไม่มีบัตรไม่มี
เอาบัตร protect คืนอะไร
ทำไมเราต้องไป protect เขาด้วยวะ
ไม่เรามาจากแก๊งอะไรนี่ได้ยินไหม
ทำไมต้องมีเราอยู่ทุกๆเรื่องเลย
สายฟ้า สายฟ้า
ไอหัวฟ้า ไอหัวฟ้าแบบ ฟ้าแบบมีสีอื่นด้วยอ่ะใช่ปะ
ฟ้าชมพูป่ะพี่
เออ
ชมพูหรือม่วงไม่รู้
ไก่ฟ้า ไก่ซุด
แล้วทำไมเราต้อง ทำไมเราต้องไปเกี่ยวทุกเรื่องเลยวะ
อันดับสี่
เมื่อผมไม่ชอบไหม เจ้าเราไปอ้างทำไมอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับเราวะเรื่องนั้นนะไม่เกี่ยวอะไรกันสักอย่าง
ยี่ถ้ากับโดนไปฟรี
หลายเรื่องละหลายรอบละ
อยากฟังนี่เวลา
ตั้งแต่เรื่องบูลลี่เฮียโทนี่ละไม่โอเคหลายรอบแล้วนะ
ฉันจะพอจะพอ
โอเคโอเคปกติแล้วเดี๋ยวเก็บรถแป๊บนึง
โอ๊ยโทษครับ จะวิ่งตัดหน้ารถทำเฮียอะไรวะ โทษครับ ยิ่งพูดยิ่งไม่เข้าใจ
ไม่พี่
เปล่า นี่หน่อย
อยู่ใกล้ๆของ นั่นไง
1394
1394ครับ
ผมไม่ชอบเว้ย เพราะเหมือนเอาเราไปอ้างอะ ไม้กันหมามันทำเหมือนเราเป็นไม้กันหมาเข้าใจปะเขาดู เขาทำเหมือนเราเป็นไม้กันหมาซึ่งจริงๆเราไม่ใช่อ่ะนึกออกปะคือมันมีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องไปโปรเทคเขาอะผมอยากรู้ไอ้เหี้ย
ต้องบอกชื่อแก๊งไหม
ต้องบอกสิครับ
แก๊งเลดไลน์ครับ
พี่บีอยู่แก๊ง
ติดปากอะไรพี่
เฮ้ยพวกมึงเคยได้ดูไอ้นี่วะ10 Fight 10 อ่ะ
ไม่ใช่พี่ขายยุด10ขายยุด10ตอนอีกประมาณ5-7 นาทีเจอ
ไอ้นุก เบอร์13479ครับ
มึงได้ดูไอ้นี่ปะไอ้10 Fight 10 อ่ะ
เรียบร้อยครับแต่ชุดสีแดงเลย
เจ้านายต่อยโคตรดีนะเว้ยแพ้ได้ไงไม่รู้อ่ะ
แพ้ใครวะ
พี่บินพี่ชอนแก๊งพี่
แบงค์อะไร
จ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
รู้จักว่ะ
แบงค์แคท
ฮะ
ไม่รู้อ่ะแบงค์
พี่อันนั้นเจ้าขุนพี่
อาทิตย์ใหม่ อาทิตย์ที่เราจะถึงเหรอ
เจ้าขุน
ว่ามึงดูผิดซีซั่นวะ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะจะแซวไม่เท่าไหร่จะจำชื่อไม่ได้
มาดิ กูเพิ่งจ่ายไป200,000
ไอ้200,000มาหอที่แล้วพี่อันนี้ก็200,000เหมือนกัน
เรียกอะไร
288พี่
บ้างเขาอยู่ทำอะไรวะ
กูเพิ่งจ่ายไปไม่ใช่เหรอวะ
หัวแต่ต่อยไม่ถึงไว้
ไอ้คนเนี่ยกูยืมจุดไอ้8.10นะ
พี่เชื่อป่ะวันนี้ผมเสียค่าปรับไป700,000นะ
ต้องโดนอะไรมึงวะไอ้แมว
ไอ้ทัว
มึงขับอาแปดเป็นเกมอีกเหรอ
อะไรนะ
นี่จ่ายที่แล้วเหรอ
สลันยู
เกม
คงงั้นมั้งช่างมันเถอะ
บินทำไรวะบิน
งุนหงิดอยู่พี่
เอ็งมีเหินเยอะป่ะไม่พาไปเหิน
มันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจอ่ะ
แก๊งเราเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเลยเนี่ยมันเนี่ย
ดีเลยว่าพี่ให้ไปแล้วอ่ะ
คือเมื่อกี้ผมไปคุยที่สภามา และไอ พี่เห็ดอ่ะพี่เห็ดโนโตะเขาเล่าให้ฟัง ว่าเขาอ่ะ
เทียบเสียงที่เขาดัง
อารมณ์ประมาณว่าเขาไปอีกประเทศหนึ่งมาแล้วไปตีกับเพราะเสียไม่ได้ แล้วฝั่งโนโตะบอกว่าเอาถ้าเกิดอย่างนี้เซิร์ฟเปิดประเทศเปิดเงี้ยผมก็มาเอาคุณที่นี่ได้อะดีอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าไม่ได้ครับเพราะมันเขามี protect หมายอารมณ์แบบมี protect จากสภากับดูไว้อยู่ผมก็เลยงงเว้ยว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรานึกออกปะ ทีนี้ก็เลยไปคุยกับบางมาเมื่อกี้ คุยไปคุยมาบอกสายฟ้าเป็นคนพูดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคาใจอ่ะคือทำไมต้องพูดถึงเราเนกอะไหม ทั้งที่เราก็ไม่ได้เกี่ยวเรื่องอะไรกับการที่เขาตีกันอ่ะ
อ๋ออาจจะเป็นคำพูดที่เฉินเคยพูดไว้ตอนในนั้นป่ะที่เฉินมันพูดว่า เดี๋ยวผมช่วยคุณเองอะไรสักอย่างป่ะแต่เขาตีความหมายผิดป่ะ
แต่คืออันนั้นคือเขาไปหาเรื่องไง
ใช่ใช่อันนั้นถ้าสมมติว่า NTR มันไปหาเรื่องไอเสียไม่ได้อะเราจะช่วยป่ะเหมือนที่กูจำได้ที่เฉินบอก
จะแบบว่าแบบไม่มีเหลือสักเม็ดเลยป่ะข้าวกว่านะ
ไอ้คุณบ้านมึงตัดกระเบื้องเหรอเพื่อนทำบ้านไหนเหรอ
นั่นแหละผมก็เลยงงที่ว่าทำไมเขาต้องเอาเราไปพูดทำไมต้องเอาเราคือเหมือนอารมณ์เหมือน show back อะ get ปะ
พี่เข้าใจแต่พี่
ผมก็เลยแบบเกิดความหงุดหงิดขึ้นในใจว่าทำไมกูต้องไป protect มึงวะ นึกออกไหม
สวัสดีครับพี่
เหมือนที่เฉินมันพูดไว้ว่าเดี๋ยวใครมาทำแบบมาแกล้งคุณหรือมาปล้นคุณอ่ะจะออกตัวให้อะไรประมาณนี้ป่ะตอนนั้นที่เขาพี่เฉินพูด ได้ไหมไอ้บินวันแรกที่เขาเข้ามา
แต่คืออันเนี้ยคือมันไปหาเรื่องเขาไงเข้าใจปะ
อันนี้คือมันก็ต้องโดนดิถูกปะล่ะมันไม่เกี่ยวอะไรกับ
คือมันเอาเราไปพูดไง
ผู้เล่นใหม่
เล่นใหม่เหรอ
ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่
ใครอะ
มาจากกระบี่บ็อกซิ่งครับ
คือใครคือเรื่อง
เซิร์ฟต่อยเซิร์ฟต่อย
ใช่ครับผม
อันนี้เหรอคนนี้เหรอ
เออเดี๋ยวคนเนี้ย
ปากเหม็นด้วยปากเหม็นด้วยนี่หว่าไอ้บัง หมายปากเหม็นมากเลยเพื่อนเหรอ
อะไรอะพี่บัง
ตัว
ยังอะไร
เฮ้ยบ็อกซิ่งกันดิ
เฮ้ยพี่บัง เฮ้ย
นั่นแหละผมก็เลยหงุดหงิดว่าทำไมผมต้องไป protect เขาแค่ไม่เข้าใจอ่ะ
นี่
ทำไมกูต้องช่วยมึงอ่ะอารมณ์ประมาณนั้น
ไม่แต่พี่ว่าเราไม่ควรจะช่วยเขาบ้างเพราะว่าเขาไปหาเรื่องเอง
เปล่าพี่เปล่าพี่
ผมก็เลยงงเว้ยว่าเออ ทำไมกูต้องช่วยมึงวะแล้วมึงเอาพวกกูไปพูดทำไมวะเอาพวกกูไปอ้างทำไมวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาแล้วเนี่ย
spoil เพลงเหรอ
ตอนที่มันสรุปสภาไง
ไม่ตอนนี้มันตีกับนากาอยู่ให้มันตีกับนากาไป
นิดนึง
ไม่แต่ผม
นิดนึงได้ปะล่ะ
อันนี้นึงก็ได้
นิดนึงนิดนึง ดอเหี้ย
ไอ้บางแล้วสรุปมึงโดนไปปะ
โดนดิ
นี่อย่าบอกว่า case starting ของมึงอะ
อยากให้เปิด stream เหรอ
ไม่ใช่ไม่อยากให้เปิดใส่ stream อะไรเงี้ย
มือส่งให้กูฟังดิ เดี๋ยวกูจะปิดเสียงฟัง
เอาดีๆนะ
ไปปะเนี่ยบัง
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปแล้วเพื่อน
ใช่หมายถึงว่าวันนี้มึงไปไหม
1288เกี่ยว
บัง
บังสวัสดีครับเลขอะไรนะ
นี่มึงไปปะ
88พี่
ไอพอมึงก็บอกเขาในกลุ่มด้วยดิ
อะไรนะบัง
แล้ว
เดี๋ยวพี่มาไปเอาข้าวก่อนที่KFC มาถึงไอ้สัตว์
วันนี้ซ้อมปะเนี่ย
ซ้อมมีซ้อม
พี่เฉินไม่อยู่
ไอ้บินพี่มึงรถแป๊บนึงได้ปะพี่ขอไปชกแคปหน่อยรถมึง
อะไรพี่ ทำอะไรดีวะ
บ้างบ้างมาฉันรับเธอได้ที่ไหนสมันนอนเศร้าฉันจะเรียนออนไลน์
ทำอะไรดีวะเบื่อวะ
ขาใจนายก็เอาเลยเพื่อน
มันไม่ได้คาใจแต่กูไม่ชอบมันคือการเอาเราไปพูดไงมันเอาเราไปอ้างไงมึงเข้าใจปะ เวลามีปัญหากูยังไม่เคยเรียกอ้างใครเลยเฮียเคลียร์ด้วยตัวเองหมด ไม่เอาเราไปพูดเอาไปอ้างทำไมอ่ะเราเป็นแบ็คเขาเหรอไม่ใช่ แล้วเราคุยกับสายฟ้าแหละอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงพูด อยากรู้ว่าเขาก็เข้าใจความหมายของคำพูดพี่เฉินว่ายังไงบ้างอยากรู้เหมือนกัน
แต่เมื่อลืนที่แล้วอ่ะกูเข้ามาตอนประมาณสัก6 โมงเช้าอ่ะ6-7 โมงเช้าอ่ะ ไอ้นั่นมันโดนไอ้นั่นอ่ะใครว่าไอ้ตอเตี่ยมันโดนคดีปล้นอ่ะ ปล้นแล้วก็ลักพาตัวเต็มเลยแบบ แพงอ่ะค่าปรับแพง เออช่วง7-8 โมงอ่ะ
แล้ว
มันช่วง10 โมงมันก็ทำอีกพี่
จากการคำนวณกูอ่ะมันน่าจะแบบรอบนั้นน่าจะโดนเป็นหนักอยู่เป็นแสนอยู่อ่ะ ค่าปรับอ่ะทั้งโดนคดีมีดด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด
เขามีมีดแล้วเหรอ
ไม่มีไม่ใช่หรอ
จำไม่ได้แต่มันโดนคดีอาวุธด้วยนี่แหละแต่กูจำไม่ได้ว่าคืออาวุธอะไร
แต่
แองต่ำก็ต้องปากฉลามปะ
ใช่ใช่แต่เมื่อเช้าเนี่ยตอนประมาณเที่ยงหรือ10 โมงเนี่ยพี่ก็ปล้นอยู่นะแต่โดนจับแล้วก็โดนใช่โดนยึดบัตรโปรเทคไป เจอพี่ก๊อตกับไอชิปซะ เสียงหงอยเลยอ่ะโดนยึดบัตรโปรเทค
G2N รวมแลนด์ว่ะเขาว่า เสือก
เดอะบอสกากินังอ่ะไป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 ล่ะพี่บิน
เจอเท่าไหร่เดฟ
พี่ไปดิ
หน้าที่เราเหรอไปดิปะ
มีใครไปปะ